อ่าแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับ มีผมกับผองเพื่อนนะครับ เพื่อนเพื่อนเรานะครับ
ผมเข้าไปในผับเปิดเฮนนี่น้องผมบลอนด์ดูเหมือนบริทนี่ส่วนตัวผมค่อนข้าง
จะทำการนะครับ ขี่รถนะครับกันไปชมเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ที่จะมีอาหารใต้นะครับของใต้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลุ่มของพวกเราจะพามากินอาหารใต้กัน จากที่ไหนเอ่ย
จากสุราษฎร์ธานีค่ะ
เออ
ซึ่งเราไม่ต้องไปถึงสุราษฎร์ธานีเลยนะคะ เพราะว่าในอุตรดิตถ์ก็มีนั่นเอง คือที่ไหนคะ
อ่า ที่ร้านข้าวแกงใต้สุราษฎร์ธานีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะอ่าขออนุญาตถามนะคะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อไก่ครับ
ชื่อไก่พื้นฐานเอ่อบ้านอยู่ที่ไหนคะ
สุราษฎร์ธานีครับผม
สุราษฎร์ธานีนะคะอ่ามีเมนูอะไรแนะนำ เป็น signature ของทางภาคใต้
ถ้าเป็น signature นะครับ อ่า จะเป็นไตปลา ไตปลา อ่า อันนี้ไตปลานะครับ ถึงปดแล้วกาย <laughs> ที่ก็มีแกงส้ม ถ้าปากกลางก็เรียกว่าแกงเรื่องเนาะ อ่า นี่เป็นแกงเรื่องวันนี้จะเป็นแกงเรื่อง สับปะรดกับ อืมถ้าภาษาใต้ก็เรียกยานัด
ยานะ
อ่า
ยานะ
ยานัดแล้วก็จะมี อ่า พวกตะกรุดแห้งๆก็จะมีเนี่ยผัดใบเรียง ใบเรียงใส่ไข่
ใบเรียงคืออะไร
ใบเรียงกับ
ใบเรียง
เป็น ผักชนิดหนึ่งทางภาคใต้ ที่ก็ปลูกแล้วก็ใช้ใบมามาผัดกับไข่ หรือเอามาเป็นโรกะตีก็ได้ที่ก็ทำมีคนนี้
อ๋อ
อ่าก็จะมีปูว่าง มีหมูว่างนะครับ อืม ซึ่งก็อันนี้ทานไม่ได้เลยคั่วกลิ้งครับ
ครัวกลิ้ง
อ่านี่คั่วกลิ้งก็คือไก่หมูอันนี้เราไม่ใช่ใช้น้ำมันนะเอาหมูคั่วจุดแห้งใส่เครื่องแกง ผัดให้มันแห้ง อ่า มันเป็นวิธีการถนอมอาหารของหมาตายโพมันจะไว้ได้นานมากโดยไม่ต้องใส่ตู้เย็น ตัวนี้นะ ซึ่งก็จะมีไอ้เนี่ยเป็นคั่วที่โคง
หนึ่ง ค่ะ
ถ้าเป็นคั่วเขาเรียกว่าตะกั่วคั่วจะไม่ใส่น้ำมัน เราจะใช้ น้ำในตัวหมูเนี่ยออกไปเองเดี๋ยวน้ำมันจะออกมาแล้วคั่วจนแห้งเพื่อใส่เครื่องแกงไป ปรุงรสตามที่เราชอบอ่า ผลส่วนใหญ่อาหารใต้นี่มันมันมันจะเผ็ด เผ็ดทุกอย่างเพราะว่าโดยธรรมชาติของ ภาคใต้ติดทะเลอาหารส่วนใหญ่จะเป็นทะเลเอ่อของทะเลมันจะมีกลิ่นคาว ดังนั้นเขาจะใช้เครื่องแกง เพื่อมาดับกลิ่นคาว แต่ถ้าเป็นจริงๆถ้าต่างใต้นี่กับข้าวส่วนใหญ่เขาจะไม่ใส่ผัก ในเมนูอาหาร เขาจะกินเป็นผักสด ปลาก็จะแกงเป็นตัวเลย นะ เอ่อถ้าเป็นที่อีกตัวหนึ่งตัวนี้ ก็เรียกว่าแกงนอเรียนอ่านอเรียนก็คือตัวนี้
เก่งหนอเรียง
นอเรียนก็คือมันก็เป็น อยู่ตรงกับสตอแหละนิ่มเหมือนกัน แต่ต่างก็เรียกว่าห้อมนะวันนี้นะ
อ่าให้พี่อ่าฝากร้านทาง ช่องทางการติดต่อ
เอ่อสำหรับร้านข้าวแกงปักใต้สุราษฎร์เรานะครับเปิด วันจันทร์ถึงวันศุกร์ แล้วก็วันนักขัตฤกษ์ที่ว่าหยุดติดต่อกับวันวันเสาร์อาทิตย์อ่ะผมก็จะหยุดด้วย อ่าสมมติว่าวันนักขัตฤกษ์วันวันวันจันทร์วันเนี้ย เสาร์อาทิตย์ผมหยุดอยู่แล้วแล้วก็วันจันทร์อีกวันหนึ่งนะอ๋อ
เปิดถึงเวลาตอนไหน
ประมาณหกโมงเช้าถึงประมาณบ่ายโมงครึ่ง ครับกับข้าวก็จะมี หมุนเวียนกันสามสิบสี่สิบจาน
เริ่มต้นที่จานละเท่าไหร่คะ
เอ่อข้าวราดจะสามสิบห้าบาทสองอย่างก็สี่สิบบาท ส่วนแกงถุงก็จะอยู่ในราคาสตาร์ทสามสิบบาท ถึงห้าสิบบาท แล้วแต่เมนู แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็น เหมือนคั่วเนื้อก็จะเป็นเนื้อล้วนๆหมูก็จะเป็นหมูล้วนๆซะส่วนใหญ่ อ่าครับผม
ยิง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 เย้ายิงร้อยเย้าด้วยกันยิงเย้านานนานมันยิงร้อยมาแจมแล้วก็ใจว่าใจกับฉันน้องเย้า
ทางร้านก็จะมีน้ำพริกกะปินะครับไว้ให้ทานฟรีด้วยนะครับผม ไม่พอนะครับผมมีผักสดด้วย เรา สามารถตักไปได้ เราจะทานอะไรเราก็สามารถตักไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าทางร้านเขามีไว้ให้ มีบริการให้กินฟรีนะครับนี่ทาน นี่อย่างบุก
แซ่บเนาะ อ่ะครับที่สั่งมาครับจะมีคั่วกลิ้งนะครับแล้วก็เป็น คั่วกลิ้งซี่โครงนะครับแล้วก็เป็นนี่เลยครับ signature นะครับผักใบเหลียงนะครับแล้วก็นี่ครับทางร้านนะครับใจดีนะครับแขแถมนะครับ แกงไตปลามาให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับ รสชาตินะครับก็ที่จะ เข้มข้นนะครับ ในส่วนของคั่วกลิ้งนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ของแถมนะครับ ของเครื่องแกงนี่นะครับ ค่อนข้างที่จะ เข้มเลยนะครับ สมกับใต้แท้ๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูของฟรีกันดีกว่านะครับ ของฟรี นะครับเป็นแกงไตปลานะครับ น้ำก็จะข้นๆอย่างนี้เลยนะครับ ข้นๆๆเลยข้นๆเลยนะครับ ของแท้ คนได้แท้ๆเลยนะครับ ที่ทำให้เรากินนะครับ หอม หอมเครื่องแกงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน่อไม้นะครับ กำลังดีเลยนะครับกำลังกำลังดีเลยครับร้อยนะครับร้อยร้อยมาก ร้อยอย่างแรงเลยนะครับร้อยอย่างแรงดูนะครับ เครื่องใต้ เข้มๆอย่างนี้เลยนะครับ สามารถที่จะซดได้เลยนะครับ คล่องคอมาก ของดีจริงนะครับ
ต่อไปนะคะเราจะไปที่
ชาชักปักใต้
ไปกันเลย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากำลังไปที่ไหน สา ใต้
อ่านะครับ หลังจากที่นะครับกินอาหารใต้เผ็ดๆร้อนๆกันแล้วนะครับ เราก็อยู่กันที่ร้าน
ชาชักปักใต้ค่ะ
อ่านะครับ เราจะมากินน้ำนะครับ ชาชักปักใต้ให้มันชื่นอกชื่นใจกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามีเมนูอะไรบ้างครับ
สวัสดีครับทุกคนแน่นอนเรามาชาชักปักใต้เราก็ต้องสั่งเมนูชาชักปักใต้ original ได้แล้วครับทุกคนชาชักปักใต้ของเรา เป็นเครื่องดื่มอย่างหนึ่งของภาคใต้เดี๋ยวลองชิมกันเนาะ หวานหอมกลมกล่อมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆของเราสั่งอะไรกันบ้าง
ชาชักปักใต้ค่ะ ชาเขียวค่ะ ชาเขียวค่ะ
ชามะนาวน้ำผึ้งค่ะ
เอสเปรสโซ่ปักใต้
ชาน้ำผึ้งไข่มุกค่ะ
ท่านเป็นคนเมืองพิชัย ตามตำนาน กล่าวไว้ว่าท่านเป็น คนที่มีความสามารถในเชิงหมัดเชิงมวย จนได้มีโอกาสพบกับ
ค่ะแล้วเราก็มีเพื่อนจากอ่าสงขลานะคะ มาร่วมทริปกับเราด้วยนะคะ
ครับ สวัสดี ครับ
ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
ชื่อวิทย์ครับ
อืม ชื่อวิทย์นะครับ เรียนอยู่สาขาอะไรครับ
เรียนอยู่สาขาเอกพลานะครับ
ครับ วันนี้นะครับ เพื่อนวิทย์ของเรานะครับ ก็จะมาช่วยนะครับ แนะนำนะครับ สถานที่นะครับ ก็คือ พญาพิชัยของเรานั่นเองนะครับแล้วเรามาดูกันครับว่า เพื่อนของเรานะครับ วันนี้จะ enjoy trip ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันที่ ตอนนี้คือเราอยู่ที่สถานที่ที่เขาว่า อนุสาวรีย์ประชาพิชัยดาบหักนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวอุตรดิตถ์เนี่ยเคารพนับถือมากๆนะครับ คือใครเคว่ามาเที่ยวอุตรดิตถ์ก็ต้องมากราบไหว้สถานที่ตรงนี้นะครับ คือเป็นที่สำคัญของชาวอุตรดิตถ์นะครับขอบคุณครับ
มาลองลองลองแลไม้มารักเด็กตายหัวใจยังว่าง เหนืออีสานกลางมาลองแลบ้าง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่หนึ่งสถานที่นะครับคือเป็นวัดท่าถนนนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่มีหลวงพ่อเพชรนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ประจำของชาวอุตรดิตถ์ก็คือจังหวัดอุตรดิตถ์เดี๋ยวเราเข้าไปเข้าไปเลยว่า สถานที่ข้างในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ ชมเราไปแลกกันเลยครับ
สุภมงคลลำนี้ดาสุภเลิกเบิกฟ้าสุริยาสองสี สุภพลบรรดลประชาชีสุขเกษมเปรมปรีสุขศรีสถาพรบุญญาพระธาตุนาดูนคอยคำคุณกุณเอื้ออาทรบารมีพิสุทธิศรีบวรครั้งคมพรปกกล่าวชาวประชาอภิบาลธารารุ่งโรจน์เรื่องรองสรรพเสียงแส่ซองกองฟ้าสุลาลัยจงประทานพรชัยห่มเลือไทยสุมเย็นข้าเพนไทยมาลายเห็นได้เย็นย้อนพระสมภารอโรคยาสวรรค์คืนมันเยินจิรัติการอภิรมสุขสรานอภินันนานเราต่างเผาเข้าจาง
ครับตอนนี้เราก็มาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนที่อ่ามาสนุกนะครับที่มาร่วมทริปกับพวกเรานะครับผม
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ว่า โลเอกภาษาไทยนะครับที่ชวนพามาเที่ยวด้วยมาทริปที่ ไม่ว่าเป็นอนุสาวรีย์ไอ้ประชาพิชัยดาบหักนะครับ แล้วก็วัดท่าถนนนะครับเป็นซึ่งเป็นเดมีหลวงพ่อเพชรเป็นประจำอยู่ที่นี่ก็คือขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ที่ชวนทริปด้วยกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
โอ้วันนี้ร้อนนัดนี้ไม่รู้พามาทำไรร้อนนี่ตายโหงแล้วเละแดดตอนนี้ ตายวันนี้เหนื่อย โอ้ไม่ไหวแล้ว
ตาย นัดกันอย่างเงี้ยตาย สรุปแต่งธีมอีสานใต้หรือภาคใต้
ภาคใต้
โอ้ย แล้วใครบอกอีสานอีสาน โอ้นี่ก็แต่งมาเต็มที่เลยนี่ ตาย แรงใจไปแรงใจ
เกิดจากไม่จุกเป็นบ้านหัวใจวังเวตอนที่เธอจากไปพี่วันไหวไม่เคย